กำลังสิใหญ่กันนะครับ นิลตะเพียนยี่สกนวลจันทร์จระเม็ดกับ ปุ๋ยคอกลงเนี่ย ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง ให้เท่าใดก็บ่พอกิน หนองมันใหญ่ ปลามันลงไว้หลาย ลายตาจักหน่อยทั้งจับหัวอาหารทั้ง จับกล้อง ลายตาจักหน่อยทั้งจับหัวอาหารทั้ง จับกล้อง ให้เท่าใดก็บ่พอกินหนองมันใหญ่ ปลามันลงไว้หลาย แลงๆของวันอาทิตย์ที่23กรกฎาคมนะครับ แลงๆของวันอาทิตย์ที่23กรกฎาคมนะครับ ลายตาจักหน่อยทั้งจับหัวอาหารทั้ง จับกล้อง ลายตาจักหน่อยทั้งจับหัวอาหารทั้ง จับกล้อง ปุ๋ยคอกลงเนี่ย ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง เพียนปล่อยได้ขวบปีเดือนหน้าเนี่ยรุ่นฝ่ามือแล้ว โฮ เทโพ จีน สวาย ตะไนปลานิลปลาตะเพียนนะครับ นิลตะเพียน ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เขามาถ่ากินกันละ <coughs> บ่ให้หลายนะครับให้มื้อละ 4-5 โล ตัดหญ้าตัดหญ้าเอาเฟืองลงแหน่ ตัด เอาปุ๋ยลงเพียนปล่อยได้ขวบปีเดือนหน้าเนี่ยรุ่นฝ่ามือแล้ว ปุ๋ยคอกลงแหน่ ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง แลงๆของวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ปลาตะเพียนปล่อยได้ขวบปีเดือนหน้าเนี่ย ลุ้นฝ่ามือแล้ว แลงๆของวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ นิลตะเพียน น้ำในบ่อภาณุฟิชชิ่งฟาร์ม น้ำเต็มขอบบ่อแล้ว ในเวลาให้อาหารปลา แลงๆของวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับ น้ำในบ่อภาณุฟิชชิ่งฟาร์ม น้ำเต็มขอบบ่อแล้ว ในเวลาให้อาหารปลา หว่านลงไปคราวเดียวก็หมด ปุ๋ยคอกลงแหน่ ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง กำลังสิใหญ่กันนะครับ นิลตะเพียน ยี่สก นวลจันทร์ จาระเม็ดกับปลานิลปลาตะเพียนนะครับ นิลตะเพียน ปลานิล ปลานิลน่ะหลายคัก ทั้งปลาลูก ทั้งปลาปล่อย น้ำในบ่อภาณุฟิชชิ่งฟาร์ม น้ำเต็มขอบบ่อแล้ว ในเวลาให้อาหารปลา ปลานิล ปลานิลน่ะหลายคัก ทั้งปลาลูก ทั้งปลาปล่อย ปลานิล ปลานิลน่ะหลายคัก ทั้งปลาลูก ทั้งปลาปล่อย โห่ เทโพ จีน สวาย ตะไน ปุ๋ยคอกลงแหน่ ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ นิลตะเพียน ปุ๋ยคอกลงแหน่ ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง ให้เท่าใดก็บ่พอกินหนองมันใหญ่ ปลามันลงไว้หลาย ปลานิลปลานิลน่ะหลายคักทั้งปลาลูกทั้งปลาปล่อย ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เขามาถ่ากินกันละ โห เทโพ จีน สวาย ตะไน กินดีคักบ่ได้ซื้อเองเนี่ย ตะเพียนใหญ่ๆนะครับ แลงๆของวันอาทิตย์ที่23กรกฎาคมนะครับ ตะเพียนใหญ่ๆนะครับ ลายตาจักหน่อยทั้งจับหัวอาหารทั้ง จับกล้อง ปุ๋ยคอกลงเนี่ย ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง ปลานิลปลานิลน่ะหลายคักทั้งปลาลูกทั้งปลาปล่อย ตะเพียนใหญ่ๆนะครับ กินดีคักบ่ได้ซื้อเองเนี่ย <coughs> บ่ให้หลายนะครับให้มื้อละ4-5โล ตัดหญ้าตัดหญ้าเอาเฟืองลงแหน่ ตัด เอาปุ๋ยลงตะเพียนปล่อยได้ขวบปีเดือนหน้าเนี่ยรุ่นฝ่ามือแล้ว หว่านลงไปคราวเดียวก็หมด หว่านลงไปคราวเดียวก็หมด <coughs> บ่ให้หลายนะครับให้มื้อละ4-5โล ตัดหญ้าตัดหญ้าเอาเฟืองลงแหน่ ตัด เอาปุ๋ยลง ตะเพียนใหญ่ๆนะครับปลานิลปลาตะเพียนนะครับ นิลตะเพียน ให้เท่าใดก็บ่พอกิน หนองมันใหญ่ ปลามันลงไว้หลาย <coughs> บ่ให้หลายนะครับ ให้มื้อละ 4-5 โล ตัดหญ้า ตัดหญ้า เอาเฟืองลงแหน่ ตัด เอาปุ๋ยลงในบ่อพานุฟิชชิ่งฟาร์ม น้ำเต็มขอบบ่อแล้ว ได้เวลาให้อาหารปลา ปุ๋ยคอกลงแหน่ ให้หลายบ่ไหว จนกับหม่อง ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ นิลตะเพียน ปลานิล ปลานิลน่ะหลายคัก ทั้งปลาลูก ทั้งปลาปล่อย